กำลังคิดอยู่ว่าจะถ่ายเรื่องของ L U T การใช้ LUT นะแบบรวดเร็วห้าข้อการใช้ LUT ก่อนที่คุณจะใช้นะข้อที่ต้องรู้แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของทำไมจอฉันไม่ตรงเลยเนี่ยน่าสนใจคนถามเยอะนะก็มาดูของกันว่าจะตั้งตรงนี้นี่ ไปเห็นพวกเห็นปะไปเห็นพวกโต๊ะไปเห็นพวกผนังตรงนู้นอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นแบบสมัยก่อนที่เคยใช้เมื่อครึ่งปีที่แล้วนะครับจะกลับมาใช้อีกครั้งแล้วก็ นี่ใช้กล้อง Ursa ใช้กล้อง Ursa Blackmagic Ursa รุ่น สองพันสิบสาม นะครับกับ นี่เลนส์ Cinema นะครับผมเลนส์ Cinema เลยนี่ดูยังไงนี่ เห็นปะ T stop เลย นะจ๊ะเป็นเลนส์ Cinema นะครับไมค์ เอ เค จี เหมือนเดิมไฟ Let Go นะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะครับผม ที่โต๊ะทำงานนะ นี่เดี๋ยวเอาไฟ ซัมหยางนะครับไว้ตัวหนึ่งเพื่อให้เขาขึ้นมาที่กำแพงเนี่ยมันจะได้แบบว่ามีอะไรข้างหลังตอนที่ผมไปพูดตรงนู้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวคอมเดี๋ยวค่อยเปิดสัญลักษณ์ DHR นะครับก็อย่างที่รู้ว่าห้องผมมันแคบมาก แทบไม่มีอะไรเลยคือมันแล้วห้องมันเล็กมากห้อง ห้อง เอาเงี้ยรู้จักเพจเบนจามินปะห้องนอนผมทั้งห้องเล็กกว่าห้องสตูพี่เบนอีกอะ เออทีนี้พอจะจัดอะไรมันก็เลยต้องแบบจัดแล้วก็ถ่ายให้ได้หลายๆ อี พี หน่อยอะไรเงี้ยทีนี้เราก็จะใช้ไฟ อาร์ จี บี ครับตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา ก็คือ Nanlite นะครับ Power Tube เดี๋ยวจะเอาไว้ข้างบนคอม แล้วก็มีไฟนี่ Nice Photo เจ้าตัวแสบ อาร์ จี บี นะครับผมซึ่งตอนแรกว่าจะวางไว้ตรงนี้แต่เมื่อกี้ลองดูในกล้อง Ursa แล้วแม่งไม่ work ว่ะ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ในห้องน้ำดีกว่านะครับ อ่ะใส่ไว้ในห้องน้ำ นี่เอาขาตั้งมาวางไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าใส่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ พอเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วเราก็มาเปิดไฟกันดีกว่า นะครับโอ้ ซึ่ง เดี๋ยวต้องไปดูที่เอลซ่าก่อนว่าไฟเป็นไง มันกลายเป็นห้องเวอร์วังไปเลยแต่ว่าว่าจะไม่ใช้สีนี้ ว่าจะใช้สีม่วงอะ อาร์ จี บี แล้วก็ ลำบากเนาะชีวิตยูทูบเบอร์ อย่างเงี้ย ม่วงแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมว่าประมาณนี้ก็ดีนะแปลกดี แต่เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะใช้จริงหรือเปล่าเพราะว่า สีม่วงเหรอ ยังไม่โดนใจอาจจะเป็นสีเหลือง มืดๆหน่อยตอนนี้ปิดไฟค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะ นี่เซตทุกอย่างไว้ เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวรอดูแล้วกัน ไปไปกันเลยก่อนนะวิดีโอนะครับเห็นไหมว่า พี พี ศูนย์ก็ถ่ายได้นะ สวยด้วยถ้าเราจัดแสงนะครับผม ก็เดี๋ยวมา breakdown อะไรสนุกๆให้ดูนะเดี๋ยวตัดให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวย้อมสีให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ อยากใช้ปากกาดูสิปากกามัน จะต่อติดไหม แม่พอมีปากกาแล้วชีวิตมันง่ายขึ้นเลยจริงๆนะครับจริงๆแล้วนี่ก็เป็นฉากปกติที่ผมใช้ใน Dusty Hue Room ใช่ไหมครับแต่ก็ผมไม่ได้ใช้ฉากเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไม่ได้ใช้ฉากนี้สักพักใหญ่แล้วแต่ที่กลับมาใช้ฉากนี้แล้วชอบเพราะว่าอะไรนี่เดี๋ยวมา breakdown ให้ดูเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นนี่ก่อนแล้วกันอ่ะเอาวงเล็กลงหน่อย อย่างแรกเลยครับคือผมรู้สึกว่า เส้นลายของห้องอะครับเห็นไหมเส้นลายของห้องเนี่ย มันได้รับการแบ่ง กำแพงตัวเนี้ยมันเหมือน พยายามชี้ให้ผมมาที่ตรงนี้ เห็นไหม อ่ามัน leading นะ leading leading ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันถูกตัดไปครับมันเลยทำให้ผมมาเล่นนู่นเล่นนี่ได้ผมจะเอาไว้ใส่กราฟิกหรือจะเอาไว้ใส่อะไรก็ได้แต่ข้อที่ต้องระวังก็คือ สองอันเนี้ยมันจะไม่มันจะดูไม่ balance กันเมื่อมันดูไม่ balance กันใช่ไหมครับเราต้องหาวิธีทำให้มัน balance ของผมนะ คือผมเนี่ยพยายามจัดแสงให้มันเป็นสีอื่นแล้วก็พยายามจัดแสงให้มันมีเยอะขึ้นมันเลยทำให้ balance กันเพราะจำได้ไหมเหมือนที่ผมเคยเล่าว่าถ้าสมมุติ เราแบ่งครึ่งหน้าด้านนี้มีแสง นะครับนี่ผมจัด แอล อี ดี นะ แอล อี ดี เข้ามาที่หน้าเนี่ยเหมือนเส้นตรงนี้พอดีเลยถ้าเขาหน้าตรงเนี้ยมีความสว่างมากกว่าหน้าตรงเนี้ยมืดเราต้องมีอะไรสักอย่างตรงเนี้ยเป็นแสงที่อยู่ด้านตรงข้ามกับตรงเนี้ยเพื่อให้ภาพของเราเนี่ยมัน balance กันครับทีเนี้ยผมก็เลยใช้ไอ้พวก bokeh เนี่ยซึ่งก็คือไฟที่ซื้อตาม Shopee Lazada นี่แหละมาทำให้มันเกิด bokeh ขึ้นเพราะว่าเอาจริงนะคนชอบ Depth of Field ถูกไหมสาบานว่าไม่ชอบ Depth of Field ทุกคนยังชอบ Depth of Field ครับผมเองก็ยังชอบผมก็เลยใช้ไอ้พวกเนี้ยทำให้มันดูเหมือน bokeh ครับทั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้เบลอขนาดขึ้นเป็น bokeh ก็ได้แต่ผมใช้ไฟกลมๆให้มันดูคล้าย bokeh นะครับผมเป็น trick อีก trick หนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวผมกด J นี่ไว้ก่อน ระหว่างสีนี้ ระหว่างสีนี้ทั้งสีกับสีด้านนี้ เป็นสี complement กันนะครับ หรือสีคู่ตรงข้ามนั่นเองซึ่งพอมันเป็นสีคู่ตรงข้ามกันใช่ไหมมันก็จะทำให้มันมี depth of field ที่ดูลึกดูบางดูตื้นดูชัดเข้าไปอีกนะวิธีที่ผมใช้ทีนี้เมื่อกี้เรามีอะไรบ้าง เรามีสี complementary ใช่ไหม เรามี leading line นะครับ leading line กับ depth of field ที่ผมสร้างตรงนี้ทีนี้มาดูไฟที่ผมวางดีกว่าไฟแรกคือผมวาง แอล อี ดี นี่ซัดมาที่หน้าเลยเห็นไหมแต่ทีเนี้ยผมจะทำยังไงให้หน้าผมอ่ะ มันเด่นมันชัดมาจากข้างหลังผมก็ต้องใช้ไฟ backlight พวกไฟ rim light อะครับทีเนี้ยผมก็เลยใช้ไอ้ซัมหยางเนี่ยที่ทุกคนเคยเห็นนะเปลี่ยนที่แล้วจากตอนแรกจะส่องขึ้นกำแพงใช่ไหมมาส่องขึ้นที่หลังผมแทนเห็นไหม เนี่ยแต่ผมไม่ต้องการให้มันแข็งครับผมก็เลยพ่นควันครับผม พ่นควันทั้งหลายแหล่เนี่ยผมเอากระป๋องควันมาให้ดูได้เลยแป๊บนึงนะ นี่ผมใช้ป๋องควันนี่ Atmosphere ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อ Camera Maker ได้นะครับอ่ะช่วงขายของจบไปเรากลับมาดูนะครับผม ผมจะใช้คนละสีเลยจะได้เห็นกันไปเลย นะครับผม ทีนี้ ตรงนี้เป็น ตรงเนี้ย เป็นควัน แล้วก็ใช้ เอ่อยังนัวนะครับผมตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ใช้ยัง นัวนะครับ แล้วพอตรงนี้เราใช้ยังนัวเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะผมขอเปลี่ยนสีก่อนไฟสีน้ำเงินไฟสีน้ำเงินด้านบนเห็นไหมว่ามันมีไฟอะไรสักอย่างที่ยิงตรงกำแพงขึ้นมาที่เพดานอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่มันเป็นเพดานอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ผมใช้ tube ครับ power tube power tube นะครับ ยิงสีน้ำเงินขึ้นมาเพื่อให้มันไต่ขึ้นมาจากกำแพงทำให้ตัวกำแพงข้างหลังเนี่ยกับกำแพงตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกันอีกนะตรงนี้จะมืดกว่าตรงนี้จะสว่างกว่าทีนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นไฟที่ซื้อได้จาก Lazada นะครับก็คือไฟบอลปกติเล็กๆก็แหละที่ผมเอามาสร้าง Depth of Field แล้วแต่ที่น่าสนใจครับที่น่าสนใจและที่ผมชอบมากเลย นะครับที่ผมชอบมากเลยแล้วผมเอามาใช้กับงานนี้ก็คือเห็นไฟตรงนี้ไหม เห็นไฟตรงนี้ไหมเนี่ยที่มันเหมือนถูกส่องออกมามันถูกส่องมาจากห้องน้ำ จำได้ไหมที่เรา ทำห้องน้ำกันน่ะ อันนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ Night Photo ออกมาจากห้องน้ำครับเพื่อทำให้ตรงเนี้ยถูกย้อมไปด้วยสีแดงครับซึ่งเป็นสี complementary ที่อยู่ตรงข้ามกับสีน้ำเงินที่ผมต้องการบนฉากกับตรงที่เป็น power tube หลังจอคอมพอดีนั่นแหละครับก็คือวิธีที่ผมวางครับมีไฟ นะครับ มี นี่นี่ มีเรื่อง complementary ของสีเห็นไหมที่ผมวาง นะครับ แล้วก็มี leading line ครับเห็นไหม leading line แล้วก็เนี่ยการ compose สร้าง depth of field นะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือทริคที่ผมเอามาวางให้ดูนะครับแล้วถ้าใครสนใจทริคอะไรพวกนี้ก็สามารถติดตามใน vlog ได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเบรกแตก breakdown ออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง JinnDHR ด้วยนะครับแล้วก็ไป sub ช่องใหม่ผมด้วยชื่อว่า JinnMan Stuff นะครับผมถ้าอยากดูอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามได้เรื่อยๆเลยนะครับจะมาช่วงประมาณวันพฤหัสนี่แหละส่วนวันจันทร์ทุกวันจันทร์ทั้งเดือนนี้เลยนะเดือนหน้าเหมือนกันทุกวันจันทร์ตอน เก้าโมงสิบห้า จะลง อี พี ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับงานโพสต์หรือกล้องนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ